สำหรับในหัวข้อนี้นะคะเราจะมารู้จักกับคำว่าเหตุการณ์กันค่ะคำว่าเหตุการณ์ในเรื่องความน่าจะเป็นนะคะก็คือสับเซตของปริภูมิตัวอย่างนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่านักเรียนยังจำได้เราเริ่มจากการรู้จักกับคำว่าการทดลองสุ่มนะคะจากนั้นเราหาปริภูมิตัวอย่างออกมาได้ จากนั้นต่อไปอีกครูมาดูสับเซตของปริภูมิตัวอย่างตัวนี้ละค่ะที่เราเรียกว่าเหตุการณ์นะคะสำหรับตัวอย่างที่เราเคยเกริ่นไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือทำการทดลองโยนเหรียญ1เหรียญนะคะแล้วผลลัพธ์ที่ครูสนใจก็คือหน้าของเหรียญที่ขึ้นค่ะนักเรียนเคยหามาแล้วว่าปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space จะได้ออกมาเป็นเซตของหัวกับก้อยนะคะ คราวนี้ครูให้ e1 แทนเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัวนะคะในขณะที่ e2 แทนเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นก้อยนะคะเราลองมาหาหน้าตาของ e1 กับ e2 กันนะคะ e1 ก็คือเซตของหัวนั่นเองนะคะในขณะที่ e2 คือเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นก้อยดังนั้น e2 ก็คือเซตของก้อยนั่นเองนักเรียนสังเกตนะคะว่า e1 กับ e2 ที่เราหามาได้ตรงนี้นะคะเป็นสับเซตของปริภูมิตัวอย่างของเรานะคะครูย้ำอีกนิดนึงนักเรียนต้องตระหนักไว้นะคะว่าคำว่าเหตุการณ์ตรงนี้เป็นเซตนะคะแล้วก็เป็นเซตซึ่งเป็นสับเซตของปริภูมิตัวอย่างด้วยค่ะ ในการหาปริภูมิตัวอย่างอย่างที่นักเรียนเคยทราบแล้วนะคะเราต้องดูว่าสิ่งผลลัพธ์ที่เราสนใจคืออะไรนะคะครูลองมาดูแบบแรกก่อนนะคะแบบแรกเราสนใจหน้าของเหรียญทั้งสองที่ขึ้นนะคะคราวนี้ปริภูมิตัวอย่างจะได้อะไรคะก็คือเซตของหัวหัวหัวก้อยก้อยหัวก้อยก้อยนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาหาเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัวหนึ่งเหรียญกันนะคะเราทราบว่าเหตุการณ์ก็คือสับเซตของปริภูมิตัวอย่างนั่นเองนักเรียนหาปริภูมิตัวอย่างได้แล้วนะคะคราวนี้เหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัวหนึ่งเหรียญนะคะมีอะไรบ้างคะก็คืออาจจะเป็นหัวก้อยหรือไม่ก็ก้อยหัวนะคะดังนั้นเหตุการณ์ของเราก็คือเซตของหัวก้อยก้อยหัวนั่นเองค่ะ ต่อมาเหตุการณ์ต่อไปนะคะครูให้หาเหตุการณ์ที่เหรียญไม่ขึ้นหัวเลยก็ต้องเป็นอะไรคะต้องขึ้นก้อยทั้งคู่ถูกไหมคะดังนั้นเราก็จะได้เป็นเซตของก้อยก้อยนั่นเองค่ะ สุดท้ายเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัวมากกว่า2เหรียญนักเรียนโยนเหรียญแค่2เหรียญจะให้ขึ้นหัวมากกว่า2เหรียญเป็นไปได้ไหมคะเป็นไปไม่ได้ดังนั้นเหตุการณ์นี้ก็จะเป็นเซตว่างนะคะต่อมาถ้าหากว่า ผลลัพธ์ที่ครูสนใจเปลี่ยนไปล่ะครูเปลี่ยนเป็นสนใจจำนวนหัวที่ขึ้นแทนนะคะคราวนี้ปริภูมิตัวอย่างของเราจะได้อะไรโยนเหรียญ2เหรียญจำนวนหัวที่ขึ้นเป็นอะไรได้บ้างคะ ไม่0ก็1ก็2ถูกไหมคะนักเรียนก็จะได้ปริภูมิตัวอย่าง S2 ออกมาเป็นเซตของ0 1 2นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัว1เหรียญกันนะคะคราวนี้เราสนใจจำนวนหัวที่ขึ้นดังนั้นก็จะได้ออกมาเป็นเซตของ1นั่นเองนะคะ อันถัดไปนะคะเหตุการณ์ที่เหรียญไม่ขึ้นหัวเลยมันแปลว่าต้องขึ้นหัว0เหรียญถูกไหมคะเราก็จะได้เหตุการณ์นี้ก็คือเซตของ0นั่นเองค่ะสุดท้ายเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัวมากกว่า2เหรียญเป็นไปได้ไหมคะโยนเหรียญแค่2เหรียญเป็นไปไม่ได้ดังนั้นเหตุการณ์นี้ก็ยังคงเป็นเซตว่างนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่า เวลาที่เราจะหาเหตุการณ์มันก็ต้องขึ้นอยู่กับปริภูมิตัวอย่างที่เราสนใจซะก่อนค่ะ หลังจากที่เราได้รู้จักกับคำว่าเหตุการณ์แล้วก็ฝึกหาเหตุการณ์จากตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้มาแล้วนะคะคราวนี้ครูจะมาให้ข้อสังเกตสักนิดนึงค่ะถ้าหากว่าครูให้ S นะคะแทนปริภูมิตัวอย่างและ AB เป็นเหตุการณ์ใดๆนะคะคำว่า AB เป็นเหตุการณ์ใดๆตรงนี้แปลว่าอะไรแปลว่า A กับ B ต้องเป็นสับเซตของปริภูมิตัวอย่างใช่ไหมคะนั่นก็คือ A กับ B เป็นสับเซตของ S นั่นเองนะคะนักเรียนจะสังเกตว่า S ของเราเนี่ยคือเซตที่ใหญ่ที่สุดแล้วที่เราพิจารณาดังนั้นถ้าหากจะเปรียบเทียบกับเรื่องเซตที่นักเรียนเคยเรียนไปก็เปรียบได้กับ Universe นั่นเองค่ะ คราวนี้ครูจะมาดู A union B นะคะ A intersect B A complement เซตว่างแล้วก็ S 5 ตัวเหล่านี้ที่ครูได้พูดมาล้วนเป็นสับเซตของ S นะคะดังนั้นเราจะได้ว่าทั้ง A union B A intersect B A complement นะคะเซตว่างแล้วก็ S ก็ต้องเป็นเหตุการณ์ด้วยค่ะ ครูจะขอย้ำตรง A complement สักนิดนึงนะคะ A complement ตรงนี้ก็คือเซตที่เก็บบรรดา x ทั้งหลายซึ่งอยู่ใน sample space นะคะแต่ไม่อยู่ใน A นั่นเองค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ ครูให้นักเรียนทอดลูกเต๋า1ลูก ผลลัพธ์ที่สนใจก็คือแต้มของลูกเต๋าที่ได้ ครูจะให้นักเรียนฝึกหาสิ่งต่างๆเหล่านี้กันนะคะ ข้อแรกก็คือหาปริภูมิตัวอย่าง อันนี้ง่ายทำหลายรอบแล้วล่ะ เราก็จะได้ว่าปริภูมิตัวอย่าง S ของเราก็คือเซตของ 1 2 3 4 5 6 กันนะคะ ต่อมาอีกข้อหนึ่งครูบอกว่าให้หา A ซึ่งคือเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าขึ้นแต้มมากกว่า 4 ลูกเต๋าขึ้นแต้มมากกว่า 4 เป็นอะไรได้บ้างคะ นักเรียนย้อนกลับไปดูที่ปริภูมิตัวอย่างของเรา ถ้าแต้มมากกว่า 4 แปลว่า 4 เอาไหม ไม่เอานะคะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ก็คือเซตของ 5 กับ 6 นะคะ ต่อมาครูให้ B แทนเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าขึ้นแต้มที่หารด้วย 3 ลงตัว นักเรียนกลับไปดูปริภูมิตัวอย่างนะคะ แต้มที่หารด้วย 3 ลงตัวมีอะไรบ้างคะ ก็มีแค่ 3 กับ 6 นะคะ ดังนั้น B ของเราก็คือเซตของ 3 กับ 6 นั่นเองค่ะ ข้อ 4 นะคะ ครูให้นักเรียนหาเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าขึ้นแต้มมากกว่า 4 และหารด้วย 3 ลงตัวด้วย นักเรียนทราบมาว่าเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าขึ้นแต้มมากกว่า 4 ครูแทนด้วย A นะคะ และเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าหารขึ้นแต้มที่หารด้วย 3 ลงตัว ครูแทนด้วย B เชื่อมด้วยคำว่าและ ดังนั้นคำพูดนี้ก็สามารถแปลงมาเป็นสัญลักษณ์ก็คือเซต A intersect กับเซต B นั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนมีความรู้เรื่องเซตไปแล้ว ตรงนี้ก็จะหาไม่ยากแล้ว ถ้าหากว่านักเรียนแปลงออกมาได้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นเซตของ 6 นั่นเองนะคะ ตัวอย่างข้อถัดไปนะคะ ครูบอกว่าให้นักเรียนหาเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าขึ้นแต้มน้อยกว่าหรือเท่ากับ 4 นะคะ ตรงนี้นักเรียนอาจจะหาเป็นเซตมาเลยได้นะคะว่าขึ้นแต้มน้อยกว่าหรือเท่ากับ 4 ก็คือ 1 หรือไม่ก็ 2 หรือไม่ก็ 3 หรือไม่ก็ 4 นั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าหากครูจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ล่ะนะคะ นักเรียนรู้ว่าครูให้ A แทนเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าขึ้นแต้มมากกว่า 4 คราวนี้ครูสนใจเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าขึ้นแต้มน้อยกว่าหรือเท่ากับ 4 ดังนั้นมันไม่ใช่ใครอื่นไกล มันคือ A complement นั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนก็จะหาหน้าตา A complement ออกมาได้นะคะ ก็คือเซตของ 1 2 3 4 นั่นเองค่ะ สำหรับตัวอย่างที่ครูกำลังจะพูดถึงนี้นะคะ นักเรียนหลายคนนะคะ ก็คงเห็นจนชินตาไปแล้ว บางคนก็เบื่อไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ตรงนี้ตัวอย่างนี้บอกว่าถ้าครูโยนเหรียญ1เหรียญนะคะ ผลลัพธ์ที่ครูสนใจก็คือหน้าของเหรียญที่ขึ้น นักเรียนจะสามารถหาปริภูมิตัวอย่างออกมาได้นะคะ ถ้าครูให้ S เป็นปริภูมิตัวอย่างให้ A คือเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัวนะคะ ในขณะที่ B แทนเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นก้อยนะคะ นักเรียนก็จะหาออกมาได้ว่า S ก็คือเซตของหัวกับก้อยนั่นเองนะคะ ในขณะที่ A ก็คือเซตของหัว แล้วก็ B ก็คือเซตของก้อยนะคะ นักเรียนทราบมาก่อนหน้านี้แล้วว่า ถ้าหากว่าครูมีเหตุการณ์2เหตุการณ์นะคะนำมา intersection กันก็ยังคงเป็นเหตุการณ์อยู่ ดังนั้นครูจะเอา A กับ B มา intersect กันนะคะ นักเรียนลองดูว่า A intersect B ได้อะไรคะ มันก็คือเซตของหัว intersect กับเซตของก้อย ซึ่งได้ออกมาเป็นเซตว่างนะคะ ตรงนี้เราจะกล่าวว่า เหตุการณ์ A และเหตุการณ์ B ไม่เกิดร่วมกันค่ะนะคะครูทวนอีกรอบนะคะ ความหมายของเหตุการณ์ไม่เกิดร่วมกัน ถ้าครูมี A B เป็นเหตุการณ์ใด ๆ เราจะกล่าวว่าเหตุการณ์ A และ B ไม่เกิดร่วมกัน ถ้าหากว่า A intersect B เป็นเซตว่างนะคะ ที่ครูยกตัวอย่างนี้ขึ้นมา เพื่อให้นักเรียนดูประกอบนะคะ เพื่อเข้าใจความหมายของคำว่าเหตุการณ์ไม่เกิดร่วมกันยิ่งขึ้นค่ะ นักเรียนลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าหากว่าเราโยนเหรียญหนึ่งเหรียญเป็นไปได้ไหมคะที่เหรียญจะขึ้นหัวและก้อยในขณะเดียวกัน เป็นไปไม่ได้นะคะ เราก็เลยกล่าวว่าเหตุการณ์ A และ B ไม่เกิดร่วมกันค่ะ